สนับสนุนโดยโฉมใหม่ ยาสีฟันสมุนไพรตราหมอจุฬาสูตรเอ็กซ์ตร้าและสูตรดั้งเดิม ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย Subaru Forester The Extraordinary เอส ยู วี ยาบรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหล ปวดศีรษะเป็นไข้ ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ท่านผู้ชมครับวันนี้ที่ศูนย์ข้อมูลมาตรการแก้ปัญหาจากโรคติดเชื้อโควิดเนี่ยนะฮะซึ่งมีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะฮะคุณเทวัญ ลิปตพัลลภเป็นผอ.ศูนย์มีรายละเอียดของกทมเล็กน้อยที่จะแจ้งให้ทราบนะครับ โดยทางพลตำรวจโทโสพลพิสุทธิวงศ์รองผู้ว่ากทมบอกมาในรายละเอียดนะครับกทมประกาศปิด สถานที่ชั่วคราวแปดประเภทสิบสี่วันอย่างที่เราพอจะทราบนะฮะก็อย่างเช่นอาบอบนวด ยกเว้นพวกที่อยู่ในสถานพยาบาลที่มีนวดแผนโบราณอะไรนี้ยังได้อยู่นะครับพวกอบไอน้ำโรงหนังโรงละครฟิตเนสสนามมวยสนามกีฬาสนามม้านะฮะมีคนถาม ถามว่าเอ๊ะถ้าร้านอาหารทั่วไป นะร้านอาหารทั่วไปหรือว่าสตรีทฟู้ด นะเปิดได้หรือเปล่านะท่านรองผู้ว่าก็บอกว่าพวกร้านอาหารทั่วไปสตรีทฟู้ดเนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่เปิดไม่แออัดไม่เข้าข่ายสถานประกอบการนะตามประกาศของกทมยังขายได้ตามปกติยกเว้นถ้าร้านคุณขายอาหารแล้วมีเหล้ามีการแสดงดนตรีเต้นรำมีคาราโอเกะอย่างนี้ต้องปิด นะฮะสนามกีฬาที่โล่งไม่เบียดเสียด สนามกีฬาที่โล่งไม่เบียดเสียดเปิดได้แต่สนามกีฬาที่ปิดชั่วคราวเพราะมีความ